รู้ไหมครับว่า Sephora ร้าน multi-brand ที่ขายเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักนะครับในเมืองไทยก็มีให้บริการเหมือนกัน เชื่อไหมครับว่า Sephora เคยเจอปัญหานะครับที่ทำให้ตัวธุรกิจเขาเองเนี่ยไม่สามารถเติบโตต่อไปได้มากกว่านี้ หรือพูดง่ายๆก็คือเคยเจอปัญหาเคยติดกับดักครับที่รั้งเอาไว้ไม่ให้โตไปมากขึ้นคำถามคือแล้ว Sephora เจอได้ยังไง หลายๆธุรกิจอาจจะมีกับดักอะไรอย่างนี้เหมือนกันที่เหนี่ยวรั้งตัวเองอยู่ แต่ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ ไม่สามารถที่จะหามันเจอ แล้วเรื่องราวของ Sephora เป็นยังไงเขาแก้ปัญหายังไงทั้งหมดนี้วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายครั้งนักศึกษาก็จะเอาความรู้ไปใช้แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราเชื่อว่าความรู้ดีๆเนี่ยไม่ควรจะถูกจำกัดอยู่แค่นั้นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่วันนี้เอามาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ ฉะนั้นก่อนไปฟังอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ คือถ้าสมมุติเราลองให้สาวๆนะครับนึกถึงร้านสักร้านหนึ่งที่อยากจะเดินเข้าไปช้อปปิ้งน้ำหอมหรือว่าเครื่องสำอางนะครับ เชื่อว่าชื่อร้าน Sephora เนี่ยน่าจะออกมาเป็นชื่อแรกๆอยู่แล้ว Sephora คือร้าน multi-brand นะครับที่ขายทั้งเครื่องสำอางนะครับขายของต่างๆที่มาจากหลายๆแบรนด์รวมกันไว้อยู่ที่นี่นะครับแล้ว Sephora ก็มีสาขาอยู่ทั่วโลกในหลากหลายประเทศเลย ประเด็นคือเรื่องของเรื่องครับ Sephora ไม่ได้ประสบความสำเร็จตั้งแต่วันแรกก็เหมือนกับหลายๆธุรกิจใช่ไหมครับก็คือตัว Sephora เองก็อาจจะเหมือนกับคู่แข่งหลายๆแบรนด์ที่ก่อร่างสร้างตัวนะครับก่อตั้งร้านมาในช่วงเวลาเดียวกัน แล้วทำไม Sephora ถึงเติบโตไปได้มากกว่าคนอื่นทำไมถึงขยายไปทั่วโลกได้ นั่นเป็นเพราะว่าทุกธุรกิจครับเวลาที่ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราทำออกมาให้บริการลูกค้า หรือว่าเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า value proposition ใช่ไหมครับก็คือธุรกิจของเราทำอะไรให้ลูกค้าส่งมอบคุณประโยชน์อะไรให้กับลูกค้า ในมุมของ Sephora เองก็คือการที่เขาได้รวบรวมแบรนด์ที่มีคุณภาพสินค้าที่ดีมาไว้ในร้านให้หลาย ๆ คนได้เลือก ดังนั้นคุณค่าที่ลูกค้าได้เดินเข้ามาในร้านก็คืออะไรครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณค่าที่ลูกค้าเดินเข้ามาในร้านคือได้ซื้อเครื่องสำอางนี่ผิดนะครับ คือมันถูกแต่ว่ามันไม่ถูกต้องซะทีเดียว เพราะถ้าคุณค่าคือได้ซื้อเครื่องสำอางจริง ๆ แล้วลูกค้าไปร้านไหนก็ได้ ถูกไหมไม่จำเป็นต้องมาร้านผม ดังนั้นในฐานะคนทำธุรกิจคุณมีหน้าที่คิดให้ได้ว่า value proposition นะครับ value ก็คือ VALUE นะครับ value คือคุณค่าถูกไหม value proposition ก็คือว่าคุณมีคุณค่าอะไรที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจเลือกของคุณไม่ได้ไปเลือกที่อื่น ในมุมของ Sephora เอง value proposition ของเขาก็คือการที่คุณได้ซื้อเครื่องสำอางนะจริง แต่ว่าที่นี่เรารวมของที่ดีที่สุดผ่านการคัดเลือกมาแล้วว่าของเนี่ยดีจริง ๆ มีการเช็คคุณภาพ มีการตรวจสอบ แล้วก็คัดมาเฉพาะแบรนด์ที่ดังๆ แทนที่คุณจะต้องเดินไปเคาน์เตอร์แบรนด์หลายๆแบรนด์วันนี้เรารวมไว้ให้ที่นี่ ก็คือพูดง่ายๆ ถ้าอยากจะเดินดูของดีมีคุณภาพที่ดีที่สุดที่ดังที่สุดอยู่ณขณะนี้ แทนที่จะต้องไปเดินกระจัดกระจายดู เรารวมไว้ให้ที่นี่ ดังนั้นอันนี้คือ value proposition ถูกไหมครับอ่ะพอ value เขาเป็นอย่างนี้ มันก็จะแตกต่างละ นั่นก็คือเฮ้ยไปร้านอื่นอาจจะไม่ได้แบบนี้อ่ะแต่ว่าร้านนี้นี่คือสิ่งที่เราได้ ประเด็นสำคัญก็คือ value proposition ของคุณนี่แหละครับ คือตัวที่จะบอกว่ามันสามารถที่จะ ทำให้ scalable หรือว่ามีโอกาสที่จะขยับขยายได้หรือไม่ เพราะแน่นอนครับถึงแม้ value proposition ของคุณนะดี แต่ว่ามันดีกับแค่คนบางคน คนบางกลุ่ม เวลาคุณขยายไปคุณก็จะสามารถไปตีตลาดได้กับแค่คนบางกลุ่มในพื้นที่อื่นๆ เท่านั้นเอง เหมือนกับที่ปัจจุบันครับ Sephora มีสาขาทั่วโลกอยู่ถึง 2,600 สาขา แต่ว่าในตอนแรกๆครับ ตอนที่เขายังไม่ได้สาขาเยอะขนาดนี้เนี่ย Sephora พยายามที่จะขยายสาขานะครับ แต่ว่าก็เจอปัญหาว่าขยายสาขาไปตีตลาดที่เมืองอื่นๆ ที่พื้นที่อื่นๆ แล้วไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นัก ดังนั้นสมมุติว่าคุณลองนึกดูนะครับ ก่อนที่จะไปถึง 2,600 สาขาเนี่ย ในตอนที่คุณมี 1 สาขา คุณขยายไป 2 สาขายังเริ่มขายดี ขยายไป 5 สาขายังพอจะขายดีอยู่ แต่พอขยายไปสาขาที่ 6 ที่ 7เฮ้ยสาขาใหม่ๆที่ขยายไปเนี่ยคนเริ่มไม่ค่อยเข้าละ คนเริ่มไม่ค่อยนิยมละ มันขายไม่ดีเท่ากับร้านแรกที่คนเดินเข้าเดินออกทุกวันทั้งวัน ไอ้สาขาใหม่ๆที่เปิดไปเนี่ยบางที่คนก็ไม่เข้าเลยทั้งวัน พอมันเป็นอย่างนี้ครับ คุณจะกล้าขยายถึง 2,600 สาขาไหม คุณเห็นไหมครับว่ามีเงินอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จทั่วโลกได้ ดังนั้นคุณต้องหาให้เจอก่อนว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาของคุณอยู่ติดขัดอยู่มันคืออะไร อะไรเป็นกับดักที่ทำให้คุณไม่สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดตรงนี้ไปได้ โดยที่แน่นอนครับสิ่งที่ผู้บริหาร Sephora ทำก็คือพยายามคาดเดานะครับไปต่างๆนานาว่าปัญหามันน่าจะเกิดจากอะไร ก็มีความคิดบนโต๊ะประชุมตั้งแต่เรื่องของการทำการตลาดว่าในพื้นที่ที่เราไปเปิดใหม่นั้นเรายังทำการตลาดไม่ดีพออ่ะก็ทุ่มงบการตลาดลงไป แต่ว่าผลลัพธ์ก็ยังไม่ดีครับ แล้วคุณนึกออกไหมเวลาเราทำแบบนี้งบการตลาดมันไม่ใช่แค่บาท 2 บาทนะครับ บางทีก็เป็นแสนเป็นล้าน แต่ทำไปแล้วสุดท้ายมันไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลยนะครับ ไม่ได้ช่วยให้ขายดีขึ้นอ่ะก็ผู้บริหารมาลองนั่งคิดกันใหม่ เอ๊ะหรือว่าพื้นที่นั้นคนเขาไม่คุ้นเคยกับ multi-brand เขาไม่รู้ว่าร้าน multi-brand อย่างเราเนี่ยรวมสินค้าหลายๆแบรนด์ไว้มันเป็นยังไงเขาแยกไม่ออกหรือเปล่าอ่ะก็ลองไปทำการตลาดดูไปลองทำการสื่อสารดู ก็หมดงบประมาณไปอีก แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ แล้วมันก็มีอีกหลากหลายความคิดหลากหลายไอเดียที่ผู้บริหาร discuss กันบนโต๊ะประชุมนะครับ ซึ่งหลังจากที่คิดได้ก็ไปลองนะครับ ไปลองทำเสร็จแล้วก็ผลลัพธ์จะเกิดหรือไม่เกิดไม่รู้แหละ แต่ว่างบประมาณหรือว่าต้นทุนที่ใช้ไปทั้งเงินทั้งเวลาทั้งจำนวนคนเนี่ยมันเสียไปแล้วถูกไหมฮะ ซึ่งนี่คือที่มาจากการที่เราเนี่ยตัดสินใจด้วยความคิดด้วยประสบการณ์ของเราเองด้วยการ discuss ในภาษาไทยก็อาจจะเรียกว่ามโนนะครับ ก็คือผู้บริหารก็มานั่งมโนกันว่า เอ๊ะมันน่าจะเกิดจากอะไร แล้วก็คิดว่าความคิดพี่เนี่ยน่าจะถูก ความคิดน้องน่าจะถูก แต่ว่าสุดท้ายครับสิ่งที่ Sephora ทำก็คือการเอา Data Tools นะครับ การเอาเครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์ครับเพื่อที่จะดูว่า engagement ผลตอบรับของลูกค้าเขาเองเป็นยังไง engagement ของลูกค้าส่วนใหญ่ของอุตสาหกรรมนี้มันเป็นยังไง มันก็เจอข้อมูลที่น่าสนใจครับ ก็คือว่าจริงๆแล้วในพื้นที่นั้นเนี่ยอัตราการซื้อเครื่องสำอางซื้อสินค้าสกินแคร์ก็ไม่ได้ต่ำไปกว่าที่ที่เป็นสาขาเดิมของเรา แต่ทำไมร้านของเราที่ไปเปิดตรงนั้น มันขายไม่ดีล่ะ จนสุดท้ายพอวิเคราะห์ข้อมูลไปหลายๆมุมนะครับ ทั้งของตัวเองของคู่แข่งของตลาด พอวิเคราะห์ไปได้หลากหลายมุมมากขึ้นเนี่ย Sephora ก็เริ่มเจอ Clue นะครับหรือว่าคำใบ้คือเจอข้อคิดบางอย่างจากการที่ Data เนี่ยมันแสดงออกมาให้เห็นก็คือตัวเลขบางตัวมันแสดงให้เห็นว่าตัวเลขเนี้ยมันผิดปกติมันน่าจะมีอะไรที่ต้องเข้าไปดูนั่นก็คือยี่ห้อของแบรนด์ที่ถูกนำมาขายครับอ้าวแล้ว Sephora ไม่ได้ขายของแบรนด์ดังๆเหรอคำตอบคือ Sephora ขายครับแต่ว่าเครื่องสำอางสกินแคร์บนโลกใบนี้มันมีหลายร้อยแบรนด์เลยนะฮะ Sephora ก็อาจจะไม่ได้สามารถเอาทุกแบรนด์บนโลกมายัดไว้ใน store เดียวกันได้เขาก็ต้องเลือกว่าแบรนด์ไหนที่จะขายดีถูกไหมฉะนั้นพอเป็นอย่างนั้นครับเวลาที่ไปสาขาอื่นๆจากตอนแรกที่ Sephora บอกว่าอะไรที่ตัวเองทำสำเร็จเนี่ยก็ขยายไปที่พื้นที่อื่นๆก็คือพูดง่ายๆถอดแบบความสำเร็จจากสาขาเดิมไปลงในพื้นที่ต่างๆได้เลยแต่ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ Sephora เริ่มเห็นแล้วว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีดัชนีค่าของความนิยมในแต่ละแบรนด์ที่มันแตกต่างกันดังนั้นหน้าที่ของ Sephora เองก็คือคุณจะต้องทำความเข้าใจลูกค้ารู้จักลูกค้าซึ่งรู้จักจากไหนล่ะก็รู้จักจากข้อมูลนี่ไงเพื่อที่จะได้ดูว่าอ๋อจริงๆแล้วตลาดตรงนั้นน่ะเขาต้องการอะไรกันแน่เขามีความนิยมอะไรกันแน่ลองนึกภาพง่ายๆนะครับสมมุติ Sephora ขยายมาที่ประเทศไทยแล้วไม่ได้สนใจลูกค้าเลยไม่ได้แคร์ลูกค้าเลยว่าคนไทยเนี่ยชอบผลิตภัณฑ์แนวไหนชอบแบรนด์อะไรเป็นพิเศษถ้า Sephora พยายามที่จะเอาทุกอย่างเหมือนที่สาขา original มาใส่ที่นี่เลยก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จถูกไหมครับแต่การที่มาที่นี่เขาได้เห็นข้อมูลครับว่าอ๋อจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยชอบผิวแนวไหนเช่นคนไทยกับคนอเมริกาก็ไม่ได้ชอบสีผิวที่เหมือนกันใช่ไหมคนไทยอาจจะชอบ bling bright นะครับชอบขาวๆเหมือนเกาหลีคนอเมริกาอาจจะไม่ได้ชอบอย่างนั้นนี่คือสิ่งที่แบรนด์ต้องเข้าใจครับและการที่แบรนด์จะเข้าใจอย่างนี้เนี่ยถ้าไม่ได้มีข้อมูลหรือว่าตัวเลขมา support การที่จะตัดสินใจได้บนเคสที่ดีที่สุดก็จะเกิดได้ยากมากๆนะครับนอกจากนั้นอีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องการเอาสินค้ามาวางก็คือเรื่องของการเหยียดเชื้อชาติที่ Sephora เนี่ยก็เคยออกมาเล่าให้ฟังว่าในหลายๆประเทศเนี่ยนะครับลูกค้าที่ไม่ใช่ลูกค้าผิวขาวเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมหรือไม่ได้รู้สึกว่าการเดินเข้าร้านนี้เขาต้อนรับพวกเขาเท่าที่ควรซึ่งไม่เป็นธรรมคืออะไรพอ Sephora ได้ไปศึกษามากขึ้นนะครับนั่นก็คือเฮ้ยสินค้าที่เป็นแบรนด์ต่างๆเนี่ยมันมีเจ้าของแบรนด์เป็นคนผิวดำหรือเปล่าซึ่ง Sephora ก็ไปเจอว่าเฮ้ยตัวเลขมันสะท้อนว่าเจ้าของแบรนด์ต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นคนผิวดำมากเท่าที่ควร มันก็เลยอาจจะทำให้คนที่เดินมาเข้าร้านเนี่ยรู้สึกว่าร้านนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเขาครับจนทำให้ Sephora ก็เลยเพิ่มนะครับในนโยบายว่าจะต้องเพิ่มแบรนด์ของเจ้าของแบรนด์ที่เป็นคนผิวดำมากขึ้น2เท่าแล้วจากตรงนั้นเองครับก็ทำให้ Sephora เนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นอย่างทันทีลูกค้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยร้านเนี่ยเขาใส่ใจทุกคนรวมถึงเราด้วยไม่ว่าเราจะเป็นคนสีไหนร้านนี้ก็เหมือนกับเกิดมาเพื่อเราเช่นกันไม่ใช่ว่าเกิดมาเพื่อคนอื่นๆแล้วเราเข้าไปเนี่ยกลายเป็นตัวประหลาดซึ่งทั้งหมดนี้คือกรณีศึกษาของ Sephora นะครับร้านเครื่องสำอางที่ขยายสาขาไปทั่วโลกมีสาขากว่า 2,600 สาขาคุณลองนึกดูนะครับว่าถ้าวันนี้คุณต้องตัดสินใจอะไรสักเรื่องหนึ่งบน gut feeling บนความคิดเห็นส่วนตัวของคุณเนี่ยคุณจะตัดสินใจได้ดีที่สุดหรือไม่เหมือนกับ Sephora ที่อาจจะตัดสินใจได้ดีแต่ว่าจะตัดสินใจได้ดีกว่านั้นได้ถูกต้องกว่านั้นถ้ามีข้อมูลมา support ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Sephora นะครับและถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ครับผมว่าคุณก็น่าจะมีความสนใจในเรื่องของการใช้ Data มาร่วมในการทำธุรกิจครับกำลังจะมีหลักสูตร Data Analytics for Executive ครับซึ่งในหลักสูตรนี้เนี่ยก็ได้รวบรวมแล้วก็กลั่นกรองเนื้อหาทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรใหญ่หลายๆแห่งในการเอา Data มาทำเป็น Data Driven Organization ก็คือทำให้องค์กรเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลอย่างแท้จริง ลดความมโนออกไป ลดการตัดสินใจด้วยการเข้าข้างตัวเองออกไป ตัดสินใจบนข้อมูลจริงๆ เพื่อที่จะลดความผิดพลาด เอาข้อมูลมาเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนกลยุทธ์ระยะยาวของธุรกิจ แล้วก็การทำ Data Driven Marketing นะครับ ก็คือการทำการตลาดโดยใช้ Data เป็นเครื่องมือในการช่วยตัดสินใจ จากครั้งที่ผมไปเป็นที่ปรึกษาให้องค์กรใหญ่หลายๆแห่งมา แล้วก็ที่เราไปทำ corporate training สอนให้กับผู้บริหารหลาย ๆ องค์กรมานะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเปิดหลักสูตรนี้ให้กับบุคคลภายนอกนะครับ ก็คือทุกคนที่สนใจเนี่ยได้ลงทะเบียนกันมาเรียนนะครับ คุณอยากเป็นคนที่ใช้ Data ใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ ในการทำธุรกิจ ในการทำการตลาดเพื่อลดความผิดพลาด ให้ตัดสินใจได้ดีที่สุด หรือเอา Data มาร่วมวางแผนกลยุทธ์ในองค์กร เหมือนกับที่องค์กรใหญ่หลาย ๆ องค์กรเนี่ยทำกัน เพราะการทำธุรกิจไม่ใช่การเล่นเกมระยะสั้นครับ แต่การวางแผนระยะยาว ถ้าเราวางแผนผิดไปแค่ 1 องศา ผ่านไป 365 วันแค่ 1 ปี เราก็จะเลี้ยวผิดไปมหาศาลเลยครับ และในหลักสูตรนี้นะครับก็ยังมี sharing session นะครับจากผู้บริหารระดับสูงในองค์กรระดับประเทศเนี่ยที่เขาได้เอา Data ไป transform องค์กรนะครับมาเล่าให้พวกเราฟังด้วยว่าเขาตัดสินใจไปยังไง และผลลัพธ์มันเป็นยังไง ปัญหาที่เขาเจอก่อนที่จะใช้ Data เนี่ยองค์กรเขาเจออะไรอยู่ แล้วมันปลดล็อกศักยภาพเขายังไงได้บ้าง รวมถึงคุณก็จะได้แชร์กับเพื่อนร่วมคลาสนะครับว่าปัญหาที่คุณเจอปัญหาที่เพื่อนของคุณเจอเนี่ยการเอา Data มาใช้มันช่วย solve มันช่วยแก้ปัญหานี้ทำให้คุณเติบโตได้มากขึ้นยังไง และสำคัญที่สุดครับในหลักสูตรนี้เราจะได้ไปเรียนสิ่งที่เรียกว่า Diagnostic Control System คือการสร้างแผงควบคุมในการทำธุรกิจครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมได้ถอดแบบมาจากการที่ไปเรียนในหลักสูตร Strategy Execution จาก Harvard Business School มา ว่าเราต้องทำแผงควบคุมของธุรกิจเรายังไงให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีการวัดค่ามีการวัดผลอยู่บนหน้าจอเราตลอด พูดง่ายๆว่ามันจะเป็นระบบอัตโนมัติเหมือน Autopilot ที่ทำให้นักธุรกิจอย่างคุณหรือผู้บริหารอย่างคุณเนี่ยทำงานง่ายขึ้นครับตราบใดที่คุณยังทำงานได้อยู่ตราบใดที่ Autopilot นี้ยังเป็นสีเขียวอยู่แปลว่าทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดี ปลายปีคุณจะถึงเป้าหมายแน่ๆ แต่ถ้ามีบางอย่างมันเริ่มผิดปกติ มีบางอย่างเริ่มไม่ on track ครับ มีใครบางคนหรือว่าแผนกบางแผนกที่กำลังทำบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณผิดแผน มันจะเริ่มแจ้งเตือนเป็นสีเหลืองหรือว่าสีแดง ให้คุณรีบไปแก้ไขได้ทันท่วงที คุณจะได้ make sure ว่าสุดท้ายแล้วปลายปี ทุกอย่างจะเป็นสีเขียวแล้วคุณไปได้ตามเป้าจริงๆ ใครสนใจนะครับ คลิกเข้ามาที่ลิงก์นี้หรือว่า QR code นี้ หรือจะคลิกใน description แล้วก็คอมเมนต์ที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะครับ แล้วพบกันในหลักสูตรครับ ส่วนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ และเหมือนเดิมนะครับ ใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟัง อยากให้มาแชร์เรื่องอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟัง และสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ